จะถ่ายวิดีโอแล้วนะพร้อมยัง
สวยสวย
เป็นเป็นคู่พี่น้องที่สวยมากกินกันไม่ลง โสดทั้งคู่ ทางนี้ก็โสดทางนี้ก็โสด เว้ยแต่คนนี้เก่งนะทำงานป่าไม้ เอาอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะแนะนำให้นะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวสมุดรับประกันนะครับที่พี่ต่ายให้ตัวนี้อย่าลืมเด้อรถของเราเนี่ยมันเป็นรถใหม่นะครับเขาจะรับประกันแสนกิโลเมตรสามปีแต่ทีเนี้ยหน้าที่หลักๆของลูกค้าก็คือต้องเอารถเข้าศูนย์ หกเดือนหมื่นกิโลคือถ้าสมมติว่าไม่ได้เอาเข้าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้เลยหกเดือนเงี้ยมันวิ่งได้สามร้อยกิโลก็ต้องเข้านะ
ก็ต้องเข้า
ใช่
ครบสามเดือน
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าเอาไปใช้ที่ชลบุรีอ่ะรับรับก่อน ครับแต่ถ้าสมมติว่าเอาไปใช้ที่ชลบุรีอย่างเงี้ยวิ่งบ่อยๆอย่างเงี้ยกับสามเดือนมาได้หมื่นโลก็ต้องเข้าแล้วตรงนี้ก็สำคัญนะ เป็นคู่มือการใช้ อย่าลืมนะ มันหนาๆเงี้ย คือถ้าอ่านนี้จบก็คือเรียนปริญญาตรีจบเร็วเลย <laughs> ครับนะครับคำเตือนก็ควรระวังเนี่ยคือจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยแล้วตอนนี้เดี๋ยวแล้วของคุณตาเราให้คุณตานั่งรอข้างในก่อนไหมครับเดี๋ยวไปไหว้เจ้าที่ก่อนแล้วทีนี้ของคุณตาก็คือเดี๋ยวตอนไปที่ตัวรถก็คือเดี๋ยวค่อยให้คุณตาไปจะได้ไม่ร้อนด้วย
ค่ะ
เนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าที่กันแป๊บหนึ่งรอพี่ต่ายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายเตรียมธูป พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
มา จ้ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอน้องมาก่อน อันนี้เดี๋ยว แยกเป็นเก้าดอกกับห้าดอกนะ ครับ อย่าลืมให้น้องไปทำใบขับขี่นะครับ
ค่ะ
ใครจะไหว้ห้ากับเก้าแยกนะ ก็ ของบุ๋มได้กี่ของบุ๋มเก้าใช่ไหมครับของบุ๋มเก้าเนี่ยฝั่งซ้ายของน้องกวินธิดาฝั่งขวานะ ครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรอพี่ต่ายที่รถเลยเดี๋ยวพี่ต่ายเตรียมอุปกรณ์ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็แนะนำการใช้รถ นะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตาเดี๋ยวพี่ต่ายพาไปส่งข้างล่างเองกลับไปเลย เอาวางหน้ารถเร็วเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายรูปให้
วางหน้ารถ
จ้าเอาโบวางหน้ารถ
อันนี้ต้องเอาลงไหมคะ
เอาฝั่งนี้หันไปฝั่งโน้นอันและ อีกข้างหนึ่ง เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ เอาโบออกมา โอ้ยสวยมากเก่งมากเลยครับ ออกจากกรมป่าไม้แล้วมาขายรถใช่ไหม โอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายไปเอากุญแจแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอถ่ายรูปให้ลูกค้าแป๊บหนึ่ง รู้แหละว่าคลิปนี้ ไม่ได้อยากดูส่งมอบรถหรอกอืมรู้ <laughs> น้องน่ารักน้องน่ารัก เดี๋ยวพี่ต่ายฝากถือของไว้ก่อน อ่าน้องกวินธิดาถือกุญแจเอาของน้องบูมถือนี่รอเดี๋ยวพี่ต่ายจัด location ที่ดีที่สุดให้คุณตา คุณตาตรงกลางเลยดีกว่า ปกติจะไม่ให้ใครบังรถนะแต่คนนี้พิเศษ วี ไอ พี อันนี้รูปคู่ก่อนนะ น่ารักทั้งคู่นี่ ก็รู้แหละนะว่าคลิปนี้อ่าลูกค้าที่มาดูส่งมอบไม่ได้อยากดูรถหรอกอยากดูคนเชื่อเถอะ เดี๋ยวรอดูคอมเมนต์นะ <laughs> อ่ะโอเค โอ้โห แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ โอเคมองกล้องนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองกดไลค์ให้หน่อยครับแบบนี้ครับผม โอเคครับหนึ่งสองหนึ่งสองเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายกล้องตัวใหญ่นะนะเอาของพี่ต่ายถ่ายก็ได้มา เดี๋ยวท่าดีท่าเด็ดมีท่าไหนเด็ดอะไรเงี้ยเออ อ่ะ เอาไหนอีก อันนี้กุญแจไม่ต้อง อันนี้ดีกรีนางสาวไทยนะครับ โอเคครับผม อันนี้ขวัญใจช่างกล้องบอกเลย โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองเดี๋ยวมาเดี๋ยวไหว้ที่ตัวรถครับ ใครจะไหว้ โอเคครับ ดอกดาวเรืองขอให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองนะครับ
อันนี้เราไหว้
จะเอาไว้ที่ตัวรถได้เลย เมื่อกี้ผมได้ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปตรงไหนคะ
ไม่ไม่ทางถ่ายรูปที่รถน่ะได้ถ่ายเล่นกันเองไหม
ได้ถ่ายอยู่รูปสองรูป
อ๋อไม่ถ้าสมมติมันถ่ายรูปสวยๆขอหน่อยยังไม่ได้รูปหน้าปกเลยตั้งแต่หามาเนี่ย
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวถ่ายอีกรอบก็ได้ค่ะ
โอเคได้ครับผม เดี๋ยวพี่ตาไปยืนฝั่งนู้น เดี๋ยวหนูมายืนฝั่งนี้ก็ได้
อันนี้เราตั้ง
โอเคอันนี้ก็เอาวางไว้เลยก็ได้ครับรูปวางไว้เลยก็ได้แล้วก็ดอกดาวเรืองนะครับพอเราไหว้เสร็จเราก็ที่เป็นช่อนะครับเราก็วางไว้ข้างหน้าที่เป็นพวงเราก็เอาแขวนนะครับ อันนั้นกุญแจรถวางไว้ตรงร่องนี้ก็ได้ครับเนี่ย
เป็นพวงเอาของคนช่วยอ่า เออแล้วมันก็มา เอาตังค์มาหนึ่ง
เดี๋ยวไปไต่ขอพานก่อนนะแนะนำการใช้รถที่ใคร มาดูพร้อมกันก็ได้ จะได้นั้น
นะ
เราเมื่อกี้ได้ถ่ายรูปไปไหม
ถ่ายรูป
อ่า ไม่ถ้ามีรูปสวยๆส่งให้หน่อย พอพี่ต่ายยังตั้งแต่ตั้งแต่ถ่ายมาถึงพี่ต่ายยังไม่ได้
ไม่รู้ว่าสวยไม่สวย ยังไม่ได้ดู
คือคนถ่ายสวยแต่ไอ้คนถ่ายไอ้คนเจ้าของเจ้าของก็สวยแต่ว่าคนถ่ายยังไม่คือ <laughs> หมายถึงตัวพี่นะไม่คือ โอเคครับ อันนี้เนาะ ตัวกุญแจ กุญแจของเราก็อันนี้คือจะให้ให้อยู่ทั้งหมดอยู่สองตัวนะครับแล้วกุญแจตัวนี้นะครับเราจะกดเปิดปิดประตูด้วยรีโมทก็ได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่า กุญแจมันอยู่ห่างจากประตูฝั่งคนขับประมาณสัก แปดสิบเซนเราสามารถกดสวิตช์ข้างๆตัวนี้
อือฮึ
เห็นไหมสวิตช์ ตัวนี้คือกดเปิดได้เลยนะครับตัวกระจกไฟฟ้า ตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็มันจะเป็นฝั่งของ อ่าล็อกประตูปลดล็อกประตูแล้วก็ล็อกกระจกตัวนี้ก็ขึ้นลงฝั่งฝั่งของผู้ขับขี่ผู้โดยสาร
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เวลาที่จะปรับกระจกมองข้างตัวนี้นะ
หมุน
เนี่ยหมุนเลือกขวาเลือกซ้ายก่อน
อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่อยโยกเอา
อ๋อ
นี่แล้วก็ถ้าพับกระจกตัวนี้นะอย่าไปอย่าไปหักนะ
ค่ะ
ใช้พับจากตัวนี้เอา ครับเอามาทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเกียร์ของบุ๋มขับเกียร์ธรรมดาเป็นถูกต้องไหมครับแต่ตัวเนี้ยพี่แต่ไม่แน่ใจว่าบุ๋มเคยขับไอ้ตัวหกเกียร์ไหม คือ
ครับค่ะ
ขับใช่ไหมเข้าเกียร์ถอยหลังอย่างนี้เนาะรู้เนาะ
ครับ
โอ้ยแสดงคือเก่งแท้
ขับรถหลวงประจำ
โอ้โหรถหลวงประจำ คุยกับขาลุยเนี่ยแล้วตัวนี้เด้อหน้าจอหน้าจอตัวนี้เก้านิ้วเวลาที่ผมจะเชื่อมต่อบลูทูธใช่ไหมครับ
อืม
ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ยมันจะมีตัวนี้
ค่ะ
กดปุ่มโฮมมันจะมีตัวนี้แตะ แล้วมันก็จะมีพวกการตั้งค่าต่างๆแต่เราก็ดูว่าเราจะตั้งค่าอะไรแต่ทีเนี้ยตอนนี้เราจะทำบลูทูธใช่ไหมเนี่ย
อืม
แล้วก็มาเพิ่มอุปกรณ์ลองเครื่องของใครก็ได้สักเครื่องของบุ๋มก็ได้เครื่องของของกวินธิดาก็ได้
ไอ้ลอง น้อยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์อยู่โทรศัพท์ไอ้ในกระเป๋า
อ๋อ ตาคุยโทรศัพท์อยู่
ในกระเป๋า
กลับชลบุรีวันนี้เลยเนี่ย
กลับเย็นนี้เลยค่ะ
เอาเหรอเอารถมาหรือว่ากลับรถ
กลับรถโดยสารมารับรถแล้วก็กลับ
อ๋อ โอ้ยภารกิจภารกิจสำคัญมากขอบคุณมากๆเลยครับผมเดี๋ยวป้ายแดงเดี๋ยวพี่ต่ายตามดูให้ อืม
โอเคไปซื้อก่อน
ตอนนี้พี่ต่ายจะสั่งมันค้นหานะ
เปิดเป็นบลูทูธเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเปิดยัง อันนี้ของใครของบุ๋มไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
น้องคนนี้ค่ะ
นี่ไง ของอะไร เปิดยัง
เปิดแล้ว iPhone S
นี่ไง เอส บี นี่ก็เราก็แตะตรงนี้ ตกลง ฝั่งนู้นอย่าลืมตกลงเลยนะ มันมีอะไรขึ้นยัง
ต่อไป
อันนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay คือมันจะสะท้อนหน้าจอคือก็ไม่ใช่สะท้อนหน้าจอสิคืออะไรที่แอปของ Apple มันยอมให้ใช้มันจะปรากฏขึ้นที่หน้าจออันนี้เอาใช้ก็ได้ นิดนึงนิดนึงตอนนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรขึ้นอ๋อเรียบร้อยละ เดี๋ยวนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือเราใช้ Apple CarPlay เสร็จเรียบร้อยละ ครับเวลาบางทีถ้าเราเปิดแอปเปิดอะไรที่มันมีแผนที่อ่ะมันก็จะซิงเข้าไปตัวจอใหญ่เลยก็คือเราไม่ต้องไปก้มตรงนี้
นี่ค่ะ เลื่อน
นี่จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยบอก
เลื่อนเลื่อนทั้งนี้มั้ย ยาวยัง เปิดอันนี้ ไม่ไม่เลื่อนมันจะ
อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายยกขึ้นให้ เอาเอาไว้ไหนไว้ เอาพี่ต่ายฝากถือแป๊บนึง
ไอ้บัว
มาช่วยกันทำมาหากิน
บริการดีมากนะคะ
ขอบคุณครับ สุดยอดช่างกล้อง อ่าโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ต่ายรอปิดประตูให้ จ๋าเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพี่ต่ายปิดให้เดี๋ยวพี่ต่ายแจ้งให้ไปเลย โอเคครับ
น้ำมันนะคะทุกคน
โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายปิดประตูนะโอเคบ๊ายบาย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  โอเคบุ๋มเดี๋ยวพี่ต่ายปิดปรับยัง
ค่ะ
กุญแจเอาไว้ตรงนู้นปะจะได้ไหมนั่น กด สตาร์ทยัง
นี่แหละ
โอเคปิดประตูได้ครับ โอ้ยจองไว้ตั้งนานแล้วนะเฮ้ยทำไมวันนี้กล้องมันแปลกๆเนี่ย มันดูมันมีอะไรอยู่หน้าเลนส์มันมีอะไรอยู่หน้าเลนส์อะ แน่นอนจริงๆ <laughs> ขับเก่งมาก